ดูเลยวะ
ดูอาหารอีสาน
มาพี่อีทเหรอ
ใช่
ที่ใน YouTube ที่แบบดังๆที่แบบเป็นพวกแบบซอยจุไข่
ใช่
แล้วก็อะไร
วัวอันทะวัว
น่ากลัวพี่
เคยกินปะ
ไม่เคย
ไม่เคยกินเหรอ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาน้องสาวของผมไปลองกินอาหารอีสานของพี่อีทโปงลางคือจริงๆอะอยากไปนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสเพราะร้านเขาอะคือดังแล้วก็ดูมาเยอะแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงพอดีว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปซื้อที่แล้วก็เดี๋ยวพาไปแวะกินก่อนเบ๊เบ๊มาเลยเดี๋ยวพาไอ้แนนไปกินหำวัว
ไปไหน
อะไรวะเนี่ย
ไม่ไป
หำหำอะไรพี่เป็ด
โอ๊ยวันนี้เหมือนหนูไม่ว่างว่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่ร้านพี่อีทครับ walk in เลยไม่ต้องจองเอาไอวิวมาได้
เฮ้ยที่ผมไปทำงาน
เอา
วิวเออไป
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลย
ไปหาของ
กูไปทำงานกับมึง
ไปเลยไปเลย
ต่อ
ไม่เอาหนูไม่อยากกินพี่เป็ดเคยกินหรือเปล่า
เคยกินแค่ซอยจุรุ่นพี่เคยพากินตอนมหาลัยมันจะมีซอยจุแล้วมันจะมีน้ำจิ้มเว้ยที่เป็นแบบใส่ดีวัวมันจะขมๆเว้ยแล้ว
มันจิ้มผมมา
ใช่แล้วจะข้างในจะมีเพี้ยแต่ตอนนั้นอ่ะกูไม่รู้ว่าเพี้ยมันคือขี้วัวกูไม่รู้
แล้วรสชาติเป็นไง
ขม
หาของ
เฮ้ย
ที่จริงไม่พูดว่าเพี้ยคืออะไรเนี่ยก็ฟังดูน่ากินนะแต่พอรู้ว่า
กินไม่ได้หรอกพี่เป็
ได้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 
เริ่มแย่ละสิบโมงมาชวน
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวดู
มาชวนกินหำอะไร
เออเจอกันเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวดูกันว่าการกินพวกแบบอันทะวัวของแบบพวกนี้ครั้งแรกเป็นยังไงนะครับของผมด้วยเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมีสมองวัวด้วยนะแนน ไม่แต่ร้านเขาน่ากินทุกคนผมเห็นใน YouTube เยอะมันดูสะอาดเขาทำมาแบบเป็นเป็นแนวแบบพรีเมียมอ่ะมันดูแบบจัดมาสวยงามอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองกินสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะครับแล้วก็ถือโอกาสน้องๆอยากกินพอดีก็เดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับโอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านของพี่อีทและสแต็กแดกตับอันนี้เพิ่งเปิดเลยนะร้านเปิดเที่ยงครับประมาณนี้เลยเที่ยงสามนาที
พอ เฮ้ยพี่ผมเจอพี่อีทแล้ว
ไหนอ๋อในคลิป เดี๋ยววันนี้เราจะมากินอะไรที่แบบหากินได้เฉพาะแค่ร้านนี้เท่านั้นเดี๋ยวให้เขาแบบมาแนะนำดูอ่ะเอาง่าย
อุ้ย อุ้ยหนูเอาไว้นี่
เพื่อพุ่งปิดเลย
ข้าวสวย
แนะนำหน่อยครับพี่แบบมีมีอะไรน่าสนใจบ้างครับที่แบบใน YouTube แบบเด็ดๆอ่ะ
ตอนนี้จะมีเป็นซอยจุแล้วก็จะเป็นลาบเผาเป็นสาหร่ายที่อยู่ในโหนน้ำอะค่ะ
คืออะไร
หนองนี้เลยเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋องั้นงั้นเอาซอยจุหนึ่งครับแล้วก็เอาลาบเทาแล้วผมเห็นเขามีแบบมีมีมีอันทะวัวด้วยครับ
อ่าไม่มีนะ
อ๋อไม่มีเหรอครับมึงดูช่องไหนอ่ะ
เอ้า
ช่วงพี่อีท
สมองวัวมีป่ะครับ
มีค่ะจะเป็นหมกสมองวัว
งั้นเอาหมกสมองวัวหนึ่งครับและและและนี่คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็น
วี ไอ พี
ใช่ค่ะ
ช็อตอะไรครับ
เอ่อ
จะมีเป็นแซลมอนตับแล้วก็กุ้งค่ะจะเป็นดิบหมดเลยแล้วก็จะมี
อ๋อเป็นชั้นชั้นชั้น
อ่าเหล้าแถม
มีเหล้าแถมด้วยเหล้าซัดตอนเที่ยงเลยเหรอครับ
เอามา
ถ้าเอาเสร็จนี่หกเก้าเก้าได้อะไรมาครับ
กุ้งแล้วก็เป็นจูแล้วก็เป็นแซลมอน
ได้แต่ตามนี้เหรอครับ
อ๋อตามภาพเลยใช่ไหมฮะ
อย่างละห้าอุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าพอดีเอาเอาชุดหนึ่งครับโอ้มีนี่ด้วยอันนี้ตามฤดูกาลต้มอึ่ง
มีนะ
เอาไม่มีเหรอ
เอา
อ๋อหมด
จะเป็นตามฤดู
อ๋อโอเคครับผม
มันเยอะแล้วกินไม่
มีอะไรอีกไหมครับ
ไอตับงาอะไรอ่ะ
หมดนะ
กับน้ำมันงา
นี่ครับตับน้ำมันงา
อุ้ย
เอาตับน้ำมันงาหนึ่งครับอึ่งเปาะคืออะไร
เกาะจะเป็นไส้ย่างีค่ะ
ผมไม่ม
ไม่ใช่
มีมึงอย่ามึงเงียบๆเอาแล้วก็อึ่งอึ่งเปาะหน่อยนะแล้วมีอะไรอีกนะครับ
ไส้
จะเป็นตำถาดสเต็กค่ะลูกค้าเนี่ยค่ะ
อุ้ยเอออันนี้น่ากินอันนี้
อ๋ออุ้ยพี่เป็ดนี้น่ากิน
อ่าเอานี่ครับดวน
น่ากิน
ตำถาดสแต็กอันนี้คือถือว่ามาถึงยัง
ถึงแล้วค่ะส่วนมากจะแค่ซอยจุก็ถึง
อ๋อเอาคือถึงเลยเหรอ
พี่เป็ดเลยนะตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวกันเอาขอสามชั้นสะบัดน้ำปลาหน่อยอ่ะแล้วก็เสือร้องไห้หนึ่งครับไอ้นายมีรีเจนซี่ว่ะ
เมื่อกี้เราได้เหล้าขาวแล้ว
จริงๆผมไม่ดื่มนะครับแต่ว่ามีในเซ็ตผมก็จะดื่มเป็นพิธีพอเพราะผมไม่ค่อยดื่มอยู่แล้วคือถ้าเรามาให้กินเราก็ต้องกินนะครับตามเซ็ตแล้วกูไปซื้อที่แบบพี่ครับ
ค่ะ
มีมีอะไรไหมครับ
ยำสามสหายก็น่ากิน
กุ้งแช่น้ำปลา
ยำสามสหายน่ากินงั้นจัดมาหนึ่งครับพูดอะไรกูเอาหมดเลย
พี่เชื่อคนง่ายจังเลย
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราก็จัดมาแล้วแต่ว่าแบบมีอันที่แบบเสียดายที่ไม่มีที่เห็นใน YouTube ที่แบบมาแล้วต้องมีอ่ะคือนี่ต้มอึ่งแต่ว่าก็ได้เกือบหมดเพราะว่าซอยจุ
ต้มอึ่งมาแล้วค่ะรับไหมคะ
โอ้ จัดมาหนึ่งเลยครับ
พี่ไม่น่าเดินกลับมาเลย
มึงคิดดูดิตอนแรกหมดอ่ะแล้วอยู่ดีเราเราเราท้อแล้วแล้วกูกำลังพูดแล้วแบบเสียดายมากอยู่ดีเขาเลยกลับมาต้มอึ่งมาแล้วค่ะ
เซ็ตไปเลย
ไม่เพิ่งจับได้เชื่อกูดิ ก็ถ้าได้ต้มอึ่งมาน่าจะครบนะครับเพราะว่าแบบจริงเราสั่งมาทั้งหมดเราสิบสองอย่างแต่ว่าที่แบบเด็ดๆที่คนมากินเยอะๆจะเป็นมีซอยจุหนึ่งแล้วก็มีเอ่อ
จูช็อตจูช็อต
จูช็อตแล้วก็มีต้มอึ่งน่าจะครบนะแล้วที่เหลือก็คือแบบมีมีเยอะครับทุกคนแต่ที่เด็ดเนี่ยทุกคนนี่นะครับจุช็อตต้องบอกตรงว่าในในเซตอ่ะมันจะมีสุรามาให้แต่คือพอดีว่าเดี๋ยวตอนไหนเนี่ยคือเราจะไปซื้อที่กันพี่ขอไม่กินพวกแอลกอฮอล์กันเสียดายเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีงานไปต่อผมก็จะไม่นี่แหละ
อืม อ่าฮะ
อุ้ย ไป
ถ้าหนูกินต้มอึ่งพี่เป็ดต้องเล่นนะกับหนู
ไม่เดี๋ยวต้องไปคุยที่อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราดูอาหารกันนะครับเดี๋ยวแบบจุกๆแน่นๆให้แนนกินซอยจุโอเค
รออาหารกัน
ไอวีมึงเอา GoPro มาปะเอา GoPro ปะ
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
เดี๋ยวให้พี่เป็ด
เอามา
ไม่ได้เอามาไม่ได้ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
เล่นทอร์นาโด
โทรศัพท์เดี๋ยวผมช่วยจับอ่ะผมนั่งข้างคนเห็นผิด ไอ้ยี่นี่ก็เอาอีกคนนึง
โอ้โอ้พี่โทรมาแล้วโอเคพี่ไปครับไปครับ
เฮ้ยอะไร
โอ้โห
ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย
โอเคครับทุกคนและตอนนี้อาหารที่เราสั่งมาถึงเกือบครบแล้วนะครับมีมันเก้าอย่างเอาแบบ
ค่ะ
basic ก่อนนี่นี่อันนี้น่ากินมากทุกคนหมูสามชั้นคือแบบ
ดูกรอบอ่ะ
เดี๋ยวลองดูครับ
เออน้ำจิ้ม
อือหือหมูสามชั้นเด็ดมากแม่งไม่เหมือนที่อื่นว่ะมันแบบซีฟู้ดดี
อืม
อืมซีฟู้ดดีพี่
นี่มันนุ่มเนาะ
ต่อไปมาลองจากเบาๆอีกก่อนดีป่ะเสือร้องไห้เสือร้องไห้เขาแปลกทุกคนมันเป็นแบบชัดเจนนะทุกคนขออนุญาตใช้มือดีกว่า
เดี๋ยว
นี่ครับเสือร้องไห้คือแบบยังไม่เคยเจอนะเป็นไงนะครับเดี๋ยวลองจำจิ้มด้วย
ขอบคุณครับ
อือหือ น้ำจิ้มเขาดีกว่านะแม่งแยกเลยเว้ยตรงเนื้อก็คือเนื้อคือเนื้อนะมันคือมันปกติมันจะแบบผสมกันปะ
เขาแยกชั้นกันอ่ะ อืม ใช่มันจะแทรกกันพี่
มันจะแทรกกันครับแต่นี่คือแม่งแยก
สองเมนูนี้คือแบบว่าใครก็กินได้นะอร่อยเลยครับอร่อยเลย
ดี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราลองนี่กันดีกว่า
อะไรนะพี่
ซอยจุนี่ครับ
เรามาเพื่อกินอันนี้ใช่ไหม
ใช่เราเคยกินแค่ซอยจุแต่เราเคยกินแค่เนื้อเราไม่เคยกินตับเว้ยเดี๋ยวเราลองกินน้ำจิ้มก่อนดิดู เดี๋ยวเราลองน้ำจิ้มกันพี่แนนก่อนเลย พี่เออพี่แนนลอง
ให้หนูก่อนเลยเหรอ
test กันเลย เป็นไง หล่อขมมากปะ
ก็ประมาณนึงแล้วมันจะมีความข้าวคั่วแล้วก็เผ็ดแล้วก็ขม
ใช่เหรอพี่เป็ดมันปกติขมเหรอ
แล้วแต่คนบางคนบางคนก็เป็นเป็นแบบกินจิ้มแจ่วปกติที่เรากินแต่แจ่วแต่เนี้ย
อ๋อ
อ่าใช่
ที่ผสมขี้วัวมึงกินขี้วัวแล้วแนนยินดีด้วย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ถามเขากันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขากันนี่ครับน้ำจิ้มนี้มีมีมีเพียมใช่
จะมีสองแบบค่ะแบบขมกับแบบ
อันนี้แบบขมมีมีมีอะไรบ้างครับมีดีวัว
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นดีค่ะ
และมีเพียไหมครับ
ถ้าเพียเดี๋ยวหนูถามให้นะคะ
อ๋อโอเคครับให้คนที่ยังไม่ลองอาฟ้าด้วยอ่ะเคยกินว่าดีวัว
ไม่เคย
อ่าน้ำจิ้มแบบไม่ได้แจ่วนะทุกคนมันเป็นน้ำจิ้มดีวัว
เฮ้ยแต่กลิ่นก็ไม่แย่นะ อืมของมันจะขม
ขมปะ
ขมขม
เอาวิววิววิวอืมลองก่อนเอาให้ถึง เอานี้แค่นี้
เฮ้ยแต่แบบมีกลิ่นแบบสมุน
เฮ้ยแต่ขมแบบขมทนได้ว่ะเพราะมันมีข้าวคั่ว
มึงกินน้อยดีกว่า
มันคือขมยาทุกคนมันคือขมยา
มันทนได้นะ
ขมเหมือนที่วิวบอกมันขมแบบทนได้มันไม่ได้ขมบอระเพ็ดเว้ยแล้วก็เมื่อกี้ผมถามเขาน้ำจิ้มมีสองแบบมีแบบแบบดีวัวครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบแบบเปรี้ยวลองกินแบบเปรี้ยวดิ เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้พวกมึงน่าชอบ เปรี้ยวเลยอ่ะ
อืมอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยโอเคน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาเอามาลองนี่กันแล้วเดี๋ยวพี่กินให้ก่อนแล้วกันว่าอ่าพี่เทสให้ก่อนเดี๋ยวกินแบบนี้กันครับต้องใช้มืออาหารสัตว์ต้องใช้มือครับมันจะได้แบบได้ความนี่ดูครับ
ใช่เหรอพี่ชาย
เป็นไงพี่ชายอธิบายเลย
เดี๋ยวขอลองกินแบบนี้อ่ะลองกินแบบเจียมจิ้ม
อ่าอ่า
นี่แบบเปรี้ยว
อ่า
ว่าพวกมึงชอบแบบเปรี้ยวมากกว่า
หรือจะชิม
ว่าแต่แบบคนอีสานอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเพราะเขาแบบกินแบบนี้มาก่อน
ขอใช้ส้อมแล้วกัน
ถ้าพวกเอ้ยเอาเอาแบบเปรี้ยวก่อนนะแบบเปรี้ยวก่อนนะให้แบบเปรี้ยวก่อน
พี่ชาย ตัดไปทายคนอื่น
ไม่ได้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 โอเคต่อไป
อือหือ
อันนี้นี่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 
อือหือดูช้อนด้วย
มาถึงที่แล้วแนนแค่อาบัก
อันนึงขอตั้งใจก่อน
อาบัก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 หนึ่งสองสาม
เป็นไง
ไอแนนถึงที่แล้วครับต่อไปนี้เรียกไอแนนว่าแนนไทยบ้าน
แฮชแท็กแนนไทยบ้านนะครับ
เอาจริงมากมันแล้วแต่คนชอบเว้ยแต่แต่ผมว่าถ้าคนทั่วไปอ่ะชอบแบบเปรี้ยวผมก็รู้สึกว่าแบบขมอ่ะมันไม่ใช่สำหรับผมอ่ะบางคนอ่ะกินพวกแอลกอฮอล์งงว่าบางคนไม่บอกโอ้อันนี้อร่อยจังแต่พอกินปุ๊บโคตรขมเลยถ้านึกไม่ออกทุกคนยกอย่างง่ายๆนะเหมือนช็อกโกแลตบางคนชอบช็อกโกแลตหวานแต่บางคนอ่ะขมและอร่อย
มันไม่ได้แบบขมมากแต่คือหนูอ่ะด้วยความที่ไม่ชอบกินอะไรที่มันเละๆในปากแล้วเนื้อมันมันเละๆในปากความรู้สึกมันเลยแบบไม่กล้ากินแต่ถามว่าแบบมันแย่ไหมอ่ะคือไม่
อ่ะไอวิว พี่ปอนเลยดีวัวถึงมาถึงที่ดีวัววิวครับ
ทำไมมันกินกับเนื้อแล้วมันขมกว่าวะพี่
อร่อยแบบเปรี้ยว
เออหรือเมื่อกี้กูกินแบบเปรี้ยวก่อนเลย
เปรี้ยวคืออร่อยเลย
อร่อย
มึงน่าชอบเปรี้ยวเปรี้ยวน่าถึงเข้าถึงง่ายกว่าเด็ดเลยปะ
เด็ดเลยเนื้อเขาดีด้วย
อ่ะลองลองให้เบฟกับฟ้าเอาเดิมๆนะเดิมๆนะเบฟ
เดิมๆเลยพี่ชาย
หยิบจิ้มไปเลยไอ้ฟ้าได้เลยทีเดียวเลย combo เลย เดิมๆเลยสองคน
เอาแล้ว
ได้เป็นไทยบ้าน
หนึ่งสองสาม
ขมไหม
มันจะขมมาก
เดี๋ยวผมจัดการอีกอันสุดท้ายอ่ะ
ติดใจเหรอ
เฮ้ยแบบเปรี้ยวอร่อยเว้ย
เปรี้ยวอร่อยมาก
อะไรครับที่เด็ดแล้วต่อไปอันนี้ผมไม่เคยกินแต่ผมชอบกินตับอยู่แล้วแล้วเวลาผมกินพวกจิ้มจุ่มอ่ะผมไม่ชอบลวกสุก อ่า
อร่อยเลยเหรอ
อ่านั่นเลยเหรอขอลองเปรี้ยวได้ไหมไอวิวผมเหรอ
ผมมาถึงแล้ว
เออ
โอเค
นี่นะ อุ้ย
ลงไปถ้าเต็มข้อเลย
เชียร์เพื่อน
เชียร์ อือหือดีจริงตับกินขมดีมาก
น้องสาวขอน้ำหน่อย ทำไมอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมชอบอ่ะ
ผมเอาต่อไปลองนี่ ตับน้ำมันงา อันนี้น่าจะเหมือนกับอาหารญี่ปุ่นผมเคยกินอยู่จุดเริ่มต้นของพวกกินเนื้อดิบของผมอะเราไปกินนี่เว้ยเนื้อดิบเว้ยแล้วมันเป็นแบบนี้แหละเป็นเนื้อผสมน้ำมันงาโคตรอร่อย
มาก เปรี้ยวเลยดิ
เอ๊ะได้ได้ได้ผมไม่เคยกินนะ
อันนี้อันนี้อันนี้แอบดี
ตัดจิ้มกับอะไร
น้ำมันงาลองให้
มันจะไม่มีความกลิ่นตับ ขนาดนั้นอ่ะ
กลิ่นน้ำมันงาคือ
ใช่
ลื่นๆ
ลื่นๆเลย
กลิ่นน้ำมันงาคือกบหมดเลย
ดีป่ะ
ดี
โอเคแล้วฝั่งเนี้ย
เฮ้ยเออโอเคนะลื่นๆไม่มีกลิ่นเลย
ต่อไปไฮไลท์แล้วครับ
ไอ้ลาบเทาลาบเทา
อันนี้เป็นเป็นสาหร่ายที่แบบสาหร่ายทุ่งนาแต่ว่าเขาทำให้สะอาด
เอ๊ะ
ทำไมทำหน้างั้น
อร่อยแต่มันไม่เหมือนแบบ ยาวๆเอาแค่รสชาตินะแซ่บ
อันนี้
แซ่บแบบ
ได้แบบว่าอาหารอีสาน
อันนี้นี่ดูกันอ่าน้ำน้ำหน่อยน้ำหน่อย เฮ้ยกลิ่นเหมือนแบบสมุนไพรนะ มันคุ้นๆเหมือน
เหมือนปลาร้าญี่ปุ่น
มันจะออกตะไคร่ตะไคร่เอ้ยแต่แซ่บอร่อยอร่อย
ดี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 เอาต่อไปมามาต่อไปครับไฮไลท์แหละ
จองแถวล่างได้ปะ
เฮ้ยกูจองแถวกลางดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แนนก่อนเลยดีกว่านี่ อันนี้เป็นสูตรเขาอันนี้เป็นเป็นกุ้งช็อตแล้วก็อันนี้เป็นเป็นน้ำเปล่าที่ที่เอาเอาไว้กินกับกับอันนี้ครับสูตรเขานะครับทุกคนไม่ได้มาคับนะครับมันมาเอง
สีหน้ามันออกมาแป๊บนึง
โอ้ยแนนแม่งไม่กินผักทุกคน อ่ะ
หนึ่ง
อืมเอาเลย
สอง
กินน้ำตามด้วย
อืมไม่ต้องเคี้ยวก่อนเนาะ
ไม่ต้องเคี้ยวเขาบอกตามเลยน้ำเปล่า
เอ้ยหรือว่าเขาหรือว่าเขากินน้ำเปล่าก่อนวะพี่แล้วค่อยกินช็อต
เดี๋ยวอีกเทคนึง
พี่เป็ดอันนี้อันนี้อยากกินปะ
มีกุ้งแซลมอนตับเอาอะไร
ผมขอแซลมอนละกันพี่เป็ดเอาด้วยไหม
เฮ้ยพี่พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
มีมีอะไรแก้วนะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปคุยงานแต่กูอยากรู้มันช็อตต้องกิน
ใช่ไหมมันมันเออมันต้องแบบปึ๊บดิอ่าในนี้มีอะไรบ้างพี่
ในนี้ครับมีมีตับกระเทียมพริกผักทุกอย่างครบถามไปแล้วทุกคนเขาบอกว่ายกโซนเลยแบบช็อต
ปึ๊กเลยปึ๊กเลย
ผมแก้วแก้ว
อมแก้วเข้าไป
ผมแก้วเข้าไปครับ
เงยหน้า
โอ้
เห็นไหมผักมันเยอะ
เอาพี่เป็ดน้ำ
กินน้ำตามกินน้ำตาม
น้ำเปล่า
แก้วนึงแก้วนึงคุยงานจะได้โปรโปรเลย
ไปเลยไปเลย
ชอบบรรยากาศ เป็นไง
ไปเลยนะ โอ้
มันกินไม่หมดอืม น้องสาวอะ น้องสาวกินไหมล่ะน้องสาวขับรถ
โอ้ยเป็ดอย่างเกี่ยมเลยโทษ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 
มันเปลี่ยนนิสัยขนาดนี้เลย
โทษโทษโทษครับโทษโทษครับ
วิววิววิวยังไม่ได้ลองเอาจัดไปเพื่อน
มันต้องอมแก้วเข้าไปจริงๆเหรอ
เออ เออ เดี๋ยวกูตบให้ ตามตามตาม
สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย
อีกชุดอะ
มันใจไหนหน่อย
ชุดได้ป่ะ
โอ้ยจะกินอีกชุดใช่ไหมจัดที่มันโต๊ะอึ้งมา ตอนนี้ทุกคนกำลังโฟแล้วครับแบบกำลังแบบคึกๆแล้วมาทุกคนต่อไปน่าเป็นอย่างสุดท้ายแล้วที่แบบไฮไลท์กูถามตามตรงเลยใครกล้ากินบ้าง
กล้าเอาดิ
มึงกล้าเหรอ พี่กินด้วยแต่ให้พี่เปิดก่อน
มีตัวเล็กๆไหมนะน้อง
เอาแม่เลย
อุ้ยใจเต้นจริงว่ะเอาตัวแม่ถ้าตัวแม่ใจเต้น
เพิ่มความกล้า
พอขออีกแก้ว หนูชิมน้ำมันได้ไหม
ได้ได้ให้กินน้ำ
ขอชิมน้ำก่อน
เฮ้ยหน้าเปลี่ยนนะหน้าเปลี่ยนนะ
น้ำกัน
น้ำอร่อยเลยมันเป็นเหมือนมะขามเปรี้ยวๆอ่ะ
อร่อย
อ่ะเสร็จ
น้ำคือดีมาก
เมนูนี้
อย่างครับ ให้วิวเลย
พี่เอาตัวลูกก็ได้
ตัวแม่เลยมึงดูมันมองหน้ามึงดิ อันนี้คือของแท้วิว
คือเขากัดตรงหัวก่อนเหรอวะพี่
ไม่เอาเนื้อเอาเนื้อเอาเนื้อตรงเนื้อก็ได้กินตรงเนื้อก็ได้
โอ้
ไม่น่าผ่าน หนึ่งสองสามฮึบ
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
กินน้ำกินสดน้ำ
อร่อยพี่เหมือนกินไก่
ผมผมอยากผมอยากลองชิมด้วยนี่ มันเหมือนไข่ปลาไว้ลองลอง
กินได้กินได้แบบฮึบไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ถือว่าถึง
ใส่น้ำไหม
เฮ้ยมึงเคี้ยวได้ดีแน่ไอ้นี่มันกักกลืน
ลื่นคอแล้ว
ภาพอะไรมันมันวะ
ไม่มีไม่มี
ออส
นี่นะ
เบฟลอง ถือว่ามาสุด
กินกินไม่เหมือนไก่เลย ทุกคนเคยเคี้ยวข้าวคั่วปะ
เออ
เออใช่พี่
เหมือนข้าวคั่วที่ยังไม่ละเอียด
ใช่ใช่มันคือมันคือมันคือเคี้ยวข้าวคั่ว
เออเนื้อจริงๆอะไม่แย่แต่ว่าภาพลักษณ์ที่รู้สึกมากกัดหัว
จริงกูนึกว่ามึงจะกัดข้างๆทำไมไม่กัดข้างๆวะ
กูไม่รู้กินยังไง
ต่อไปนี่ครับจะเป็นสามสหายน่าจะเป็นไฮไลท์อันนี้เป็นแบบตำปลาร้าครับตำสแต็ก อันนี้ก็อร่อยเลยครับนี่แบบ ปลาร้านี่ปลาร้า
อันนี้คืออะไร
ยออะไรกิน
อร่อย
อยากลองอันเนี้ยอุ้ยปลาร้าเปล่าวะ
พี่ลองให้อุ้ยแต่แซลมอนเขาดีมากเลยคุณ แซลมอนเขาสดนะ
ใช่ ปลาร้าแบบเต็ม steam
โอเคขอกินแค่หมูแล้วกัน
ปลาร้า
ปลาแบบเต็ม steam เฮ้ยพี่แต่อันนี้อร่อยนะอันนี้นัว
ตำเขาแบบใส่ปลาร้าคือนัวครับแต่ว่าถ้าไม่ใส่ปลาร้ายังไม่ลองนะไม่รู้ว่าเป็นไงแต่ปลาร้าคือดีมากคือสุดยัง
สุด
สุดสุดละ
สุดกว่านี้อีก
ตอนแรกซอยจุนี่คือแบบดูธรรมดานะพอเจอแบบไอ้ต้มอึ่งเนี่ยคนละอย่างเลย
ก็วันนี้ถือว่าสุด
สุด
จริงๆอ่ะอยากนั่งต่อทุกคนแต่ว่าเนื่องจากอย่างที่บอกเดี๋ยวผมมีไปซื้อที่
แหมผิวเลยนะไม่ลีลาเหมือนอึ่งเมื่อกี้นี่เนี่ยแล้ว
เป็นมารยาท
อ่าโอเคโอเคมารยาทพอผู้ใหญ่ให้แล้วเป็นมารยาทแต่หน้าแดงกันนะ
พี่สาวหน้าแดงแล้วปะ ถูกต้อง <laughs> ร้อนร้อนแดด
อ่ะโอเคทุกคนก็ถ้าใครจะมาลองกินกินได้แต่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาหารทุกอย่างที่เรากินเนี่ยมันมีจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่อะในกรุงเทพอะมันจะไม่มีเท่านี้อย่างเช่นซอยจุส่วนใหญ่จะมีแค่เนื้อตับผมยังไม่เห็น
อืม ใช่หายาก อ่าใช่กับผ้าคีริ้ว
อ่ะกับผ้าขี้ริ้วต้มอึ่งมีบ้างแต่แต่อาจจะหายากก็ถ้าเกิดใครอยากมาลองกินนะกินได้อร่อยไอ้ต้มอึ่งอะ
ดี
อืม
น้ำคือแซ่บเลยนะ
ใช่
ใช่พี่แซ่บหลาย
แซ่บป่ะวิว เอาจริงก็ถ้ามาให้กินเลยต้องซอยจุต้องมี
ซอยจุต้องมี
กับจุช็อตจุช็อตเมื่อกี้นี้
ถ้าช็อตช็อตเมื่อกี้
จูช็อตต้องต้องต้องมาครับแล้วก็สามชั้นทอดก็เด็ดแจ่ม
สามชั้นอะ
ก็มาลองกันได้นะครับร้านพี่อีท
ค่ะ
เอ่อลอง search แล้วกันร้านอะไรนะ
สแต็กแดกตับ
ดีมาได้แต่แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่อ่ะเคยกินน้ำจิ้มดีเว้ยขมกว่านี้มีมันมีขมแบบขมบอระเพ็ดอันนี้อาจจะแบบ
อือฮะ
hardcore เกินไปอันนี้ผมคิดว่าแบบพี่อีทเขาจะแบบก็จะขมไม่มากคือถ้าขมมากไปบางคนมันกินไม่ได้ถ้าจะเอาแบบขมแบบ
อืม ไม่ได้ ขมเลยอ่ะใช่
ขมเลยอ่ะผมว่าขอร้านได้ครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนแรกเขาให้ดีวัวแล้วบอกมีจิ้มอื่นไหมครับเขามีให้นะครับก็มาลองกันได้ทุกคนสแต็กแดกตับร้านพี่อีทดีครับอร่อยแต่ว่าคนเยอะนะอันนี้ผมมาบ่ายโมงทุกคน
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดเที่ยงใช่ไหม
บ่ายโมง คน
อืม
ก็แน่นอ่ะไม่รู้โทรจองเลยก็ลองหาแล้วกันนะครับผมทุกคนนะครับผมทุกคนก็สำหรับวันนี้เท่านี้พอเดี๋ยวขอตัวไปซื้อที่กันแล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้เมื่อมาเจอกันสนุกไปลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าอ๋อลืมบอกตอนที่เราสั่งอ่ะ
ค่ะ อ๋อใช่
เราสั่งนี้ไปแบบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับวัวแต่ว่าหมดก็เลยไม่ได้แต่ได้อึ่งมาแทนก็ถือว่าสุดแล้วละกันเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปพาพาไอ้พวกนี้ไปกินเพี้ยด้วย
แล้ว
ขี้วัว
เดี๋ยวพาพี่เป็ดไปเล่นในนี่ก่อนเลย
ไปเลย
สวนสนุกเดี๋ยวพาไปเล่นสวนสนุกไง
อ๋อได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อที่ครับโอเคครับเจอครับ
ยัง ไม่เปิดเลย
ยังยังยัง
อ๋อโอเค เจอครับ
Ananped Anan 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 ped Yeah.